ยาทิสังวปเตปิชัง ตาทิสังลปเตพลัง กัลยาณกาลีกัลยาณัง ปาปะกาลีจะปาปะกัง บุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น ทำดีดี ทำชั่วชั่ว ทักทายสวัสดีเหล่ากัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ <laughs> มาพบกันอีกเช่นเคยเนาะ ในวันพระเนาะก็มีปกิณกะมาพูดคุย <laughs> กับญาติธรรมเนาะครับน้องนานๆได้มาเจอกันสักครั้งหนึ่ง วันนี้จะนำเรื่องวิกฤต <laughs> วิกฤตศรัทธาเนาะมาคุยพูดคุยกับ เพื่อนกัลยาณมิตรเนาะ ทุกวันนี้ที่เราบอกว่าศรัทธาศรัทธาเนาะมันกลายเป็นศรัทธาที่ ดิ่งลงเหวแล้วฮะ ดิ่งลงเหวจริงมันไม่ได้ มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นมันเป็น กลายเป็น เหมือนพระพุทธองค์เมื่อก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้แล้วก็ประกาศเผยแผ่สัจธรรมคำสอนเนาะ เมื่อบุคคลสมัยก่อนเนาะเมื่อมีเหตุเพศภัยอะไรต่างๆเมื่อเกิดความทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้างอารามรุกขเจดีย์บ้างเป็นที่พึ่ง <laughs> คือเมื่อมีเหตุเพศภัยก็อาศัย สิ่งที่มองไม่เห็นเนาะสิ่งที่มองไม่เห็น ว่าอาจจะเป็นที่พึ่ง <laughs> ที่พึ่งได้เนาะก็เลย เอาตัวนั้นแหละเป็นแก่นสารเนาะเป็นที่พึ่งที่ระลึกเนาะ แต่พอพระองค์ มาตรัสรู้แล้วก็มาประกาศเผยแผ่สัจธรรมคำสอนพระองค์ก็บอกว่า เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเหล่านั้นไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ถาวร คือที่พึ่งแบบถาวรนะ เป็นแค่ฉาบฉวยเนาะ ส่วนที่ใครที่เอา ถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เห็นอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐเนาะ บุคคลเหล่านั้นก็จะสามารถพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้เนาะ นั่น ก็มาพอ <laughs> เห็นศรัทธาวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เนาะก็เลยนึกถึง สัจธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่พระองค์ได้ทรงประกาศเอาไว้เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมาเนาะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับยุคยุคสมัยนี้เนาะ ผมคิดว่าเนาะมันจะกลายเป็น ลานมิคสัญญีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำไปเนาะมองมองจากวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นเนาะ เรามองเขาว่า ลานมิคสัญญีเนาะแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะมันเป็นคำที่ <laughs> เป็นคล้ายๆคำบาลีเนาะ มิคสัญญีก็แปลว่าลานที่เจิงนองชุ่มนองเจิงนองไปด้วยเลือดเนาะลานมิคสัญญี เหมือนเนื้อสัตว์เหมือนสัตว์ที่ถูกฆ่าเนาะ หักประหารแล้วก็เลือดเจิงนองเต็มพื้นปฐพีเนาะ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงเพราะว่าเราสังเกตเห็นไหมไปบนบานศาลกล่าว <laughs> กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองคิดว่าเออศักดิ์สิทธิ์จริงเนาะสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้จริงประมาณนี้ ที่ไหนบอกว่าดังๆยังไงอย่างนั้นไปตามโกลาหลกันไป <laughs> ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์เนาะก็ไปขอในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเนาะ ก็เห็นเยอะแยะมากมายองค์นั้นองค์นี้เนาะพอนานไปผ่านไปผ่านมาแล้วก็ มันก็มันจะดังขึ้นมาเป็นชั่วชั่วขณะ <laughs> เป็นพักๆเหมือนพยับแดดเหมือนฟองน้ำเหมือน ละอองน้ำบน <laughs> ใบบัว มันจะเป็นแป๊บชั่วครั้งชั่วคราวแล้วมันก็ดับไปหายไป <laughs> เพราะศรัทธาเหล่านั้นมันมันไม่ มันไม่ได้เกิดมาจากตัวนี้เนาะพอมันไม่มันไม่ได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนาแล้วก็จางหายไป แต่ถ้าศรัทธาที่เราปลูกฝังเข้าไปข้างใน <laughs> ฝังเข้าไปข้างในจาก ความเชื่อ <laughs> เชื่อในคุณพระรัตนตรัย เชื่อในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถเห็น เห็น ประเสริฐสุดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะ เป็นนาถะเป็นที่พึ่ง ที่ประเสริฐนะ ถ้าเราคิดอย่างนั้นคือศรัทธาเรามันจะดิ่งลงไป มันจะดิ่งลงไปเป็นศรัทธาที่เป็น ไม่หวั่นไหวศรัทธาที่ไม่งอนแง่นคลอนแคลน แต่ถ้าศรัทธาที่เราไปตามคนนั้นคนนี้พูดอย่างนั้นอย่างนี้ไป เห็นบอกกลายเป็นว่าเออเราไปบนบานตรงนี้ตรงนี้แล้วก็กลายเป็นว่าเออตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์กว่าตรงนั้นตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์กว่าตรงนี้กลายเป็นสงครามระหว่างปากต่อปาก จากคนจากกลุ่มลูกศิษย์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แล้วก็กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> มันนึกถึงไอ้ กลุ่มของพญานาครบรากันตั้งแต่สมัยหลวงปู่ชอบเนาะ ฐานสโม ท่านมา บอกกับลูกศิษย์ลูกหาว่าเออ ที่ที่ท่านเคยอยู่ <laughs> เกิดโกลาหลดึกๆท่านกำลังเข้าบำเพ็ญเพียรนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ เกิดโกลาหลเสียงเอะอะโวยวาย ท่านก็เลยกำหนดจิตดูโอ้โห พวกเราพญานาคนาคีนาคา เป็นกลุ่มฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ประกาศศักดานุ <laughs> ศักดานุภาพ อืมทำร้ายกันนะ ทำร้ายกัน เห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นนะทุกวันเอาถ้าเราไปอย่างนั้นนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวเองเหนือก็คนนั้นคนนี้เอา เราไม่รู้เรามองไม่เห็นว่าเออมันจะเกิดวิกฤต <laughs> ยังไงเนาะเกิดเป็นสงครามมิลานมิคสัญญีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ <laughs> สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพนับถือ <laughs> เห็นค่าประหักประหารกันโดยที่เออ โดยอาศัยว่าเออลาภสักการะอืมลาภสักการะเป็นที่ตั้งเนาะ พอได้ลาภสักการะแล้วก็ต้องทำให้ได้ดังใจที่ คนเนี่ยมาตั้ง มาขอเนาะต้องทำให้ได้เนาะ พอไม่ได้ก็ต้อง ทำไงก็ได้ขอให้ได้เอาทีนี้มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะ มันก็ไม่ได้ต่างกัน นั่นเห็นไหมเรากลายเป็นว่าเราไปขอไปขอทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนาะ คนอื่นเดือดร้อนสิ่งที่เรามองไม่เห็นเดือดร้อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่ยังหลงเนาะมันจะมีสองจำพวกเนาะ ที่ครูบาอาจารย์เคยท่านเคยเล่าให้ฟังมีสองจำพวกมีทั้งพวก สัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิ มันก็ยังมีเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็ยังเกิดสงคราม เทวสงคราม เออก็เข็นฆ่าประหักประหารกันมันก็ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ เออ เพราะว่าพวกนี้สิ่งเหล่านี้ศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ก็ไปจากคนไปจากคนนะ มันก็ยังมีความหลงอยู่ตราบใดที่ยังมีความหลงหลงในลาภสักการะ หลงในลาภสักการะ กูละกูละกูละมันก็ยังมีตัวตนอยู่เนาะมันก็มีตัวมันไม่ได้วิเศษวิโสอะไร ไม่ได้วิเศษวิโสอะไร ฉะนั้น เราดีๆดีกว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างดีเนาะ เราสิ่งไหน ที่ว่าประเสริฐเลิศเลิศเลอก็ไม่สู้กับเรา เราสร้างความประเสริฐนะเลิศเลอขึ้นในจิตในใจของเราเนาะ ไม่ต้องไปอ้อนวอนไม่ต้องไปร้องขอจากใครเนาะ เมื่อถึงเวลาเนาะ เมื่อถึงเวลา เหมือนสมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านได้กล่าวว่าเออลูกเอ๋ย ไม่ต้องไปอ้อนขอไม่ต้องไปร้องขอบนบานศาลกล่าวที่ไหน เมื่อบุญเจ้าไม่เคยสร้างใครที่ไหนก็ไม่สามารถที่จะช่วยเจ้าได้เนาะ แต่ สิ่งไหนที่เจ้าเคยจะสร้างเอาไว้ทำเอาไว้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าไหนก็ไม่อาจต้านทานเนาะไม่อาจต้านทาน สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เนาะถ้าเราเคยสร้างเอาไว้ก็ทำเอาไว้เมื่อถึงเวลาเนาะ ชั่วฟ้าจบดินก็ไม่สามารถที่จะต้านทานได้เนาะ ให้ผลแน่นอนเนาะให้ผลแน่นอนเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงวาระถึงโอกาสมันเนาะ ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาเราไม่ต้องไปอ้อนวอนร้องขอทำไปเรื่อยๆเนาะคุณงามความดีเนาะ สร้างไปเรื่อยๆบางทีบางครั้งบางคราว การเวียนเกิดเวียนตายเนาะอนัมมตโคสังสาโรเนาะไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเนาะ เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ามัน ลึกตื้นหนาบางแค่ไหนเราไม่รู้ได้เนาะเราเกิดตายตายเกิดอยู่อย่างนี้เนาะเราเคยทำชั่วทำเลวไว้มากเยอะแยะมากมายหรือเราเคยทำดีไว้เยอะแยะมากมายเราจำไม่ได้เนาะเราไม่รู้บางครั้งบางคราว มันโดนภพชาติมันปิดนะมันปิดกั้นเอาไว้เราไม่รู้ นอกจากท่านที่ บำเพ็ญเนาะบำเพ็ญ ยกจิตตัวเองบำเพ็ญเข้าสู่เนาะเข้าสู่กระแสแห่งจิตเนาะ บางท่านบางคนก็สามารถที่ระลึกนึก <laughs> ถึงอดีตที่ย้อนไปหลายภพหลายชาติได้เนาะ หลายภพหลายชาติได้นั่นก็ขึ้นกับบารมีก็คือจิตใจนะครับว่าบารมีก็คือความเต็มในจิตใจเนี่ยมันสั่งสมมาจนมันเต็มเนาะก็เรียกว่าบารมีเนาะ มันก็เกิดมาจากใจก็ว่าบารมีเนาะ สร้างเล็กผสมน้อยเห็นอะไรก็ทำเป็นทานบารมีศีลบารมีอะไรต่างๆเป็นบารมีทั้งนั้นเนาะถ้าเราทำจากใจเนาะ ไม่ใช่ว่าเออเรามีเงินทองเยอะแยะมากมายถึงจะสร้างบารมีได้ไม่เกี่ยวกันเนาะ การให้ทานเนี่ยเป็นเบื้องต้นเท่านั้นเนาะที่มันยกระดับจิตที่สูงขึ้นเนี่ย ก็คือการ รักษาศีลเนาะการรักษาศีลก็ทำ สภาวะจิตให้มันเป็นปกติเนาะ ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ดก็ว่ากันไปตาม ที่เขาทำกันเนาะอย่างศีลห้ามีอะไรบ้างเราก็ต้องรู้เนาะว่าเออ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ถือของผู้อื่นไม่ลักของผู้อื่นมาเป็นของตนเองเนาะไม่ละโมบโลภมากเนาะ ไม่ผิดลูกผิดผัวเขา ไม่โกหกพูดปดมดเท็จทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนาะ ไม่ดื่มสุรายาเมาที่ทำบั่นทอนจิตใจบั่นทอนสมองให้เลอะเลือนเนาะให้เลอะเลือน นั่นคือศีลเนาะถ้าเรามีศีลมันก็เกิดความเป็นปกติเนาะ เกิดความเป็นปกติ พอมันเป็นปกติ องค์แห่งภาวนาก็คือความเจริญทางจิตมันก็เพิ่มขึ้นมา เราจะทำอะไร เราจะนั่งนึก <laughs> มองจิตมองใจมันก็เปิดออกนะมันก็มองเห็นเนาะเห็นจิตเห็นใจตัวเองเออเห็นมันความนิ่งเฉยโล่งว่าง เห็นความวุ่นวายเห็นแล้วมันจะเห็นหมดอ่ะ พอใจมันเป็นปกติคือมันมีศีลแล้วเนาะอืม ฉะนั้นมันมันมีเยอะแยะมากมายในการที่จะเราจะทำเนาะการสร้างบารมีคือทำให้มันเต็ม ทานก็ทำให้เราอาจจะทำให้เราเอออนาคตอาจจะทำให้เรามีเนาะร่ำรวยเงินทองได้ แต่ว่าศีลเนี่ย มันจะยกขึ้นสภาวะที่สูงขึ้นสูงขึ้นกว่านั้นน้องหรือภาวนาเนาะ ครูบาอาจารย์ท่านว่าแค่ลัดนิ้วมือเดียวคือจิตมันสงบ จิตมันสงบแค่ ลิง <laughs> กระดิกหางไก่กระดิกหางช้างกระดิกหูอย่างนี้แป๊บเดียวจิตมันรวมเนาะ จิตมันรวมเป็นหนึ่งแค่เนี้ยเป็นบุญมหาศาลเป็นบุญมหาศาลเนาะ ให้เราทำเองเนาะเราไม่ต้องไป ศรัทธาแบบที่เออคนนั้นคนนี้พูดอย่างนั้นอย่างนี้ตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ ตรงไหนที่ศักดิ์สิทธิ์มันก็เท่าไม่เท่ากับใจเราที่มันเกิดความศักดิ์สิทธิ์เนาะ พระพุทธเจ้าก็อยู่ที่ใจเราไม่อยู่ที่อื่น ที่เรามองเห็นเนี่ยเห็นไหมเห็นพระพุทธองค์เห็นพระพุทธรูปอยู่ข้างหลังหัวแหลมๆตาต่ำๆหูยันๆนั่นเป็นเครื่องเปรียบเนาะพุทธปฏิมากรก็คือเครื่องเปรียบความเป็นพุทธะ แต่พุทธะที่แท้จริงก็คือความสว่างไสวแห่งจิตแห่งใจเนาะ ความประเสริฐความบริสุทธิ์เนาะนี่คือพุทธะที่แท้จริงพุทธะมันมีอยู่ ทั่วทุกหนทุกแห่งถ้าเราเห็นถ้าเราเปิดจิตเปิดใจ ทำใจให้เห็นมันก็เป็นพุทธะที่ไหนก็มีพุทธะเนาะ พระพุทธองค์ที่เรามองเห็นว่าเป็นพระพุทธเจ้าพุทธเจ้ามันไม่ใช่ เป็นเพียงเครื่องเปรียบเนาะ ตรงนั้นเออศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์เราไปแล้วก็ อาจจะเป็นเอ่อ เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มาสถิตแล้วก็พอได้ลาภสักการะเราก็หลงไปกับลาภสักการะเหล่านั้นเนาะ ทีนี้เอาจะมาเออไปดลบันดาลให้คนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้ ให้ได้สำเร็จดังที่ใจปรารถนามันจะทำได้ยังไงเนาะมันจะทำได้ยังไง <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเกิดมาจากบุญบุญของคนนั้นด้วยเนาะไม่ใช่ว่าทุกคนไปปรารถนาไปขอแล้วได้หมดเนาะ ถ้างั้นก็ ทั่วประเทศเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมาย ถ้างั้นเขาก็ปรารถนาต่างคนต่างปรารถนาได้หมด กลายเป็นว่าเออกูไปขอที่นี่ได้สมปรารถนา มึงไปขอตอนนั้นเก่งสู้ของกูไม่ได้ เห็นไหมกลายเป็นสงครามระหว่างปากเราเนี่ยแหละ แล้วก็สงครามแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ที่จะว่าเออไม่ยอมกันไม่ยอมกันเรามองไม่เห็นเนาะเรามองไม่เห็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ตามที่ผมมองแล้วมันไม่ใช่เนาะมันไม่ใช่ มันเป็นไสยศาสตร์ไสยเวทเนาะ ที่เขาทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาเพื่อ หาเงินเข้าพกเข้าห่อทั้งนั้น หาเงินเข้าพกเข้าห่อ สร้างบารมีให้ตัวเองกับกลุ่มบริวารตัวเองทั้งนั้น ถ้าเราหลงละเลงเข้าไป เราจะเป็นเหยื่อคล้ายๆว่าเขาโยนเบ็ดมาเขาอาจจะหลอกล่อด้วยนิดๆหน่อยๆต่อไปพอเรา งับคันเบ็ดเข้าไปเราก็เรียบร้อยเนาะเรียบร้อยอืม จากนั้น ที่ผมเห็นไหมโชคลาภที่ผมเกิดทุกงวดเลย <laughs> ทุกครั้งเมื่อผม หวยออกปุ๊บอะไรออกปุ๊บผมก็ รู้เลยว่าจะซื้ออะไรผมก็ซื้อไปเลยมันก็ถูกทุกงวดนะไม่ผมไม่ได้คุยไม่ได้โอ้อวดเลย มันก็ถูกทุกงวดจริงๆถูกตลอดนะ <laughs> เออ ไม่ได้ไปขออะไรคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงๆถ้าเราทำดีฮะถ้าเราทำดีให้ถึงดีนะทำดีให้ถึงดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ท่านคอยช่วยเหลือเราทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือทั้งนั้น ขอให้เราทำดีให้ถึงดีเนาะทำดีให้ถึงดี ทำดีให้มีดี มันก็จะกลายเป็น เนาะ ถ้าเราไม่มีดีแล้วเราจะไปขอมันยังไงก็ไม่ได้เนาะไม่ไปถึงเวลาเนาะ ไม่ถึงเวลาเราจะไปขอไงถ้ามันถึงเวลา <laughs> ทั่วฟ้าจบดินก็ไม่สามารถ ต้านทานเนาะเทวดามายืนขวางเป็นร้อยเป็นพันนะก็บอกว่าอย่า อย่าให้คนนี้มันห้ามไม่ได้กระเด็นกระดอนเราหมดนะเพราะว่าพลังอำนาจของความดีของสิ่งบุญกุศลบารมีที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นพลังผลักดันออกมาเป็นพลังงานนะ ที่มหึมาที่มหาศาลเนาะไม่มีอะไรที่สามารถต้านทานได้เนาะ นั้นอยากเตือนเนาะ เราชาวพุทธทุกท่านทุกคนนะไสยะแปลว่า ไสยะเราจะไปงมงายกับสิ่งนั้นเออพญานาคอะไรต่างๆพญานาคก็ยังอาศัยบุญจากพวกเราอาศัยบุญจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ เห็นไหมเนี่ยเมื่อครั้งพุทธกาลก็มาปลอมตัวมาบวช เพราะว่าศรัทธาในพระพุทธเจ้าอยากให้ตัวเองพ้นจาก บ่วงกรรมที่เกิดเป็น สัตว์กึ่งเทพสัตว์เดรัจฉานกึ่งเทพไม่สามารถที่จะ รู้สัจธรรมความจริงที่จนสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เนาะปลอมตัวพอพอนาคพอหลับไหลเข้าสู่ภวังค์ ก็จะคลายตัวคืนร่างเป็นพญานาคเห็นไหม เห็นมันก็เลยเกิดเหตุเห็นไหม ว่าพญานาคปลอมบวชพุทธเจ้าก็ ตำหนิติเตียนแล้วก็บอกว่าต่อไปไม่ให้ทำแบบนี้น้อง เจ้าเป็นแค่กำเนิดเดรัจฉานที่มีอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์เฉยๆ แต่ก็ยังเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่สามารถที่จะบวชในพระบรมพุทธศาสนาได้เนาะ เห็นไหม เสียใจนาคเสียใจ ก็เลยว่า สักครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าข้าขอให้มีชื่อ ในพระพุทธศาสนาบ้างเห็นไหม ก็เลยเห็นไหมก็มีคำว่านาคเห็นไหม ก่อนที่จะบวชภิกษุที่จะเข้ามาในพระบรมพุทธศาสนาก็ได้เข้านาคเห็นไหม มีนาคเข้ามาเห็นไหม นั่น นาคก็ยังอาศัยพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ยังประเสริฐเลิศเลอกว่าเห็นไหม แล้วเราจะไปถืออะไรเห็นไหม อืมเขาก็อาศัยต้องการที่จะดึงศรัทธาให้มา อาศัยบุญจากเราเนี่ยอาศัยบุญจากเราช่วยเรา สร้างวัดสร้างวาสร้าง ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแต่เรายังหลงไป ยังหลงไปอย่างนั้นนะมันเห็นไหม มันก็เลยกลายเป็นเห็นไหมศรัทธาแบบไสยศาสตร์นะไสยศาสตร์คือศาสตร์แห่งการหลับไหลเนาะไสยะแปลว่าหลับ <laughs> คือไม่ตื่นเนาะเรามันพุทธศาสตร์นะลูกพุทธเจ้า พุทธะแปลว่ารู้ตื่นเบิกบานเนาะฉะนั้นเราเป็นลูกเป็นบุตร พุทธศากยะเนาะเป็นลูกของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ต้องตื่นเนาะตื่นจากสิ่งเหล่านั้นจะให้เขาหลอกเนาะ ถ้าเขาหลอกอย่างนั้นอย่างนี้เห็นเรา <laughs> มันเชื่อง่ายเนาะเชื่อง่ายเนาะ เพราะว่าจิตเรามันไม่มีที่พึ่งเราไม่สร้าง ศีลเข้ามาในใจสมาธิภาวนาอะไรต่างๆปัญญาเข้ามาในใจ เราก็กลายเป็นเชื่อง่ายนะ <laughs> ถูกเขาชักจูงไปไหนก็ไป เราก็เลยโดนหลอกอยู่ล่ำไปเนาะ พอโดนหลอกเราก็มาตีอกชกตัวอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ แทนที่เราจะเออมีเงินมีทองเก็บไว้ใช้สอยเวลาจำเป็นเนาะ มีเงินใช้จ่ายจำเป็นกลายเป็นเราไป ตกหลุมพราง เป็นเหยื่อของเขา บางคนกู้หนี้ยืมสินมาเยอะแยะมากมาย ก็ปลุกเนาะมาปลุกเนาะมาปลุก บุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้นที่ผม เกริ่นหัวข้อว่าทำดีดีทำชั่วชั่ว คือทำดีไม่ทำดีได้ดีไม่ใช่ไหมทำดีดีเลยแค่คิดที่จะทำก็ดีแล้วดีที่ใจแล้ว ทำดีดีทำชั่วชั่ว หว่านพืชอะไรก็ได้ผลอย่างนั้น ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นเนาะ ใครหลอกคนอื่นสร้างกรรมสร้างเวรก็เออเขาก็ได้รับผลอย่างนั้นเนาะ เมื่อถึงเวลาเนาะเมื่อถึงเวลา ที่กรรมตามทันเนาะเขาจะรู้ว่าเออ ปวดแสบปวดร้อนเนาะเขาตอนนี้เขาอาจจะกระยิมยิ้มจ้องเนาะบางที่เออ สิ่งที่เราทำไม่ดีได้เงินมาใช้สอยมือเปิบเนี่ย มันคงจะไม่มีอยู่จริงแต่เมื่อไรเนาะเขาอาจจะมีบุญเก่าเนาะที่หนุน หนุนนำเขาอยู่แต่เมื่อไรที่บุญเก่า <laughs> หมดลงเนาะบุญเก่าหมดลงเวรกรรมหรือสิ่งที่ตัวเองกระทำในทางที่ไม่ดี มันตามไม่พ้นเนาะเขาจะรู้ว่าเออ นรกมีจริงปวดแสบปวดร้อนแน่นอนเนาะไม่ได้ เว้นเลยว่าเออคุณจะห่มผ้าเหลืองหรืออะไรอืม พระพุทธศาสนาไม่ได้ว่าเออเป็นพระแล้วจะพ้นจากนรกเนาะ นรกไม่ได้ <laughs> มีไว้ให้ญาติโยมอย่างเดียวพระก็ตกนรก คือใครใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับเนาะ ขอให้เราทำจริงเนาะศาสนาเราศาสนาแห่งความจริง ใครทำยังไงได้อย่างนั้นก็มาฝากเนาะปลุก <laughs> ปลุกใจให้ตื่นตื่นจากความหลับไหลเป็นพุทธศาสตร์เนาะไม่ใช่ไสยศาสตร์ให้เขาหลอกอยู่ล่ำไปเนาะครับเนาะ ในวันพระนี้ก็มา นำสาระดีๆมาพูดคุยมาให้กำลังใจ ชาวพุทธเนาะปลุกใจให้ตื่น ก็ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลได้ลาภยศไมตรีจิตมิตรภาพจนกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานทุกจิตทุกดวงทุกท่านทุกคนทุกตัวทุกตนด้วยเถิด สวัสดีครับ